ว่าไง ว่าไงสุดหล่อหันหน้าหนีเหรอจะได้กินสับปะรดไหม มาหันหน้ามาทางนี้เร็ว มาเร็ว เห็นอะไรไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ตั้งท่าแล้วนะตั้งท่าอย่างดีแล้วนะคะ ตั้งตัวตั้งท่าเสียงไปไหน เห็นแล้วตั้งท่าไว้รอเลยนะ ตั้งท่าอีกแล้วตั้งท่าอีกแล้วไม่ต้องบอกนะคะ อ้าวไม่มีเสียงไม่มีเสียง เสียงไปไหนจ๊ะ เสียงหนูไปไหน เอากินไปก่อนลูกหนึ่งก่อนเธอเสียงไปไหนจ๊ะ อร่อยจังเลยเนาะสับปะรดเนี่ย หวานมากเลยค่ะ หวานไหมมงคล มานี่เร็วหันหน้ามาให้ก่อนเร็ว กินสับปะรดอีกแล้ว อ้าว ท่าโค้งสวยๆ สวยๆ คุณตาอยู่ยายก็เอาให้เขาได้นะคะคุณตาอยู่ค่ะคุณตายังไม่ไปทำงานยายก็ยื่นให้เขาเขาก็เอานะคะ เขากินสับปะรดนะค่ะ เช้านี้แต่เช้านะคะพบกับน้องทรัพย์มงคลนะคะ รูปหล่อเสียงหวานเหมือนเดิมนะคะ คุณตาเดี๋ยวก่อนนะกินให้หมดก่อนเดี๋ยวป้อนอีกนะคะโอ้ตั้งท่าอีกแล้วยังไม่บอกเขาเขาก็ ตั้งท่าสวัสดีอย่างสวยงามเลยโอ้เก่งมากเลย นี่ยายก็เอาให้เขานะคะ อร่อยมากเลยน้องมงคล ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อๆด้วยนะคะ น้องทรัพย์มงคลของเราก็ยังมีติดตามน้อยเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้ขยับไปไหนอยู่เดิมๆนะคะ ก็หันหน้านี่นะคุณตาก็ทำความสะอาดให้น้องแล้วนะคะ ตอนเช้านี้ก็ทำความสะอาดเตรียมอีกแล้ว เตรียมตั้งท่าอีกแล้วนะคะ ตั้งท่ารอแล้วนะคะ อ้าวตั้งท่าแล้วตั้งท่าแล้ว ตั้งท่า ตั้งท่า เอ๊ะ นี่เขาก็หยิบกินแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีและแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืน ได้มีเจ็บป่วยไข้นะคะ ขอให้ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปราบรื่นด้วยดีนะคะ ท่านจะไปไหนก็ใส่แมสพกเจลล้างมือตลอดนะคะ ขอให้ท่านทำกิจการใดก็ขอให้ท่านรุ่งเรืองรุ่งเรืองตลอดนะคะ ขอขอบพระคุณมากมากค่ะ <coughs> เมื่อวานก็ฝนตก พอตกตอนเช้ามาก็แดดร้อนเหมือนเดิมนะคะ พอบ่ายๆก็เริ่มจะ ฝนตกอีกนะคะ ช่วงเช้านี้ก็อากาศปลอดโปร่งมากค่ะ เช้านี้นะคะ บรรยากาศก็ปลอดโปร่งมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วนะคะ ปลอดโปร่งนะคะเช้านี้ก็ปลอดโปร่งมากเลยนะคะ คุณตาก็ทำความสะอาดให้น้องแล้วนะคะ แต่เฉะไปหน่อยนะคะ น้องก็จะผูกไว้ข้างในนี่แหละค่ะ เพราะกลางวันเดี๋ยวแดดร้อน คุณตาไม่อยู่ไม่มีใครเอาน้องเข้าร่มนะคะ ก็ต้องผูกน้องไว้ที่นี่เหมือนเดิมนะคะ ตั้งท่ารออีกแล้วนะคะ ไม่ต้องบอกเขาเขาเห็นสับปะรดเขาก็จะสวัสดีเอานะคะคุณยายก็จะเอาให้น้องนะคะ อ้าวเร็ว น้องก็หยิบกินอีกแล้วนะคะ อร่อยมากเลยใช่ไหมมงคลสับปะรดอร่อยมากใช่ไหมหวานมากเลย กินอย่างจ๊อบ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 อย่างอร่อยเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อๆให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ น้องทรัพย์มงคลของเราก็อยู่พัทยาเหมือนเดิมนะคะยังไม่ได้ไปไหนนะคะอยู่ตรงเขาชีจันเหมือนเดิมนะคะ
ลาลูกลุงเจ็บ
หมดแล้วก็หันมาอีกแล้วนะคะ
เรียบ
ฝากแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อๆ ให้น้องทรัพย์มงคลนะคะช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับนะคะ รูปหล่อเสียงหวานของเรานะคะขวัญใจแม่ๆนะคะ ขวัญใจแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ กินอีกแล้วนะคะ อร่อยจังเลยเนาะ กินสับปะรดนะอร่อยมากเลย โอ้โหสวยมากเลยนะคะเช้านี้ก็สวยมากนะคะ ตอนนี้ก็ แดดกำลัง จ้าอยู่นะคะ เมื่อวานก็ฝนตกนะคะฝนตกค่ะ ที่น้องทรัพย์มงคลของเราก็แฉะหน่อยนะคะ ถ้าฝนตกที่
เจ็บอะไรเจ็บเลย
มันจะเป็นไรก็บอกว่าฝนตกโอ้ น้องก็เวียงไปเวียงมานะคะเวียงไปเวียงมานะคะเดินหันหน้านี้แล้วนะคะ คุณตาก็ไปแล้วนะคะ คุณตาก็กลับไปแล้วค่ะคุณตาจะต้องรีบไปทำงานนะคะคุณตาก็เดินไปแล้วนะคะ วันนี้ยายก็อยู่คนเดียวนะคะ น้องก็ตั้งท่าสวัสดีอีกแล้วนะคะตอนนี้เหลือลูกนะสับตั้งท่าแล้ว เอามาแก๊ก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  ตั้งท่าและตั้งท่าอย่างสวยงามเลยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อช่องตาอวยทรัพย์มงคลด้วยนะครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับน้องทรัพย์มงคลแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพบกับน้องใหม่นะสวัสดีครับเอาครับสวยๆครับ